ใครที่กำลังสงสัยว่าการเปลี่ยนพลังงานภายในใจของเราอะถึงมีผลต่อโลกภายนอก เรามีคำตอบให้ หลายครั้งที่เรามักจะได้ยินว่าการนิ่งจะทำให้เราได้ยินคำตอบที่ชัดเจนที่สุด และก็แนะนำให้นั่งสมาธิ รวมไปถึงเรื่องของการ manifest ก็คือการเปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นความจริง ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นได้ ความรู้สึกของภายในใจของเราอ่ะ มันจะต้องเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เราอ่ะได้รับมันมาแล้ว แล้วทีเนี้ยมันจะทำยังไงล่ะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้มีความรู้สึกเป็นแบบนั้น ความรู้สึกมันยังขัดแย้งกันอยู่อ่ะ เราสามารถจะทำมันได้อย่างไร ขอ recap การ manifest อีกรอบนะคะ การ manifest ก็คือการที่เราส่งพลังงานภายในของเราอะส่งออกไป ส่งไปซ้ำๆซ้ำๆจนพลังงานเหล่านั้นอะมันสะท้อนกลับเข้ามาหาเรา เราส่งสัญญาณอะไรออกไป สิ่งที่เราได้กลับมาก็เป็นสัญญาณเดียวกันคลื่นพลังงานอันเดียวกันกับที่เราส่งออกไป มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นผ่านผู้คนหรือเหตุการณ์ต่างๆ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันขึ้นอยู่กับว่าพลังงานของเราอะส่งอะไรออกไป นี้คีย์ที่สำคัญก็คือการที่เราต้องฝึกความรู้สึกในปัจจุบันของเรา เพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือนของคลื่นพลังงานออกไปตลอด ฝึกให้คลื่นพลังงานของเราที่ส่งออกไปเป็นคลื่นพลังงานที่สูง ให้มันสอดคล้องกับตามรูป emotional guidance ที่มันขึ้นอยู่ตามนี้ ยิ่งเรามีคลื่นพลังงานสูง มันก็เป็นคลื่นของความมั่งคั่ง เป็นคลื่นของมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นทฤษฎี บางครั้งหลายๆคนที่ฟังมาก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วมันจะเป็นจริงไปได้หรอ มันใช่หรอ มันมีอะไรพิสูจน์หรือเปล่า แล้วทำไมคนถึงเชื่อและทำตามกันแบบนั้น วันนี้เลยอยากชวนเพื่อนๆมาฟังคลิปของหมอฟ้าสมาธิศาสตร์ค่ะ เพราะว่าหมอฟ้าสมาธิศาสตร์เนี่ยเขาอธิบายทุกอย่างได้เป็นภาพชัดเจนผ่านวิทยาศาสตร์ร่างกายให้เรารับรู้ได้ว่าทำไมคลื่นพลังงานภายในใจของเราถึงมีผลต่อโลกภายนอก และเมื่อเราปรับคลื่นพลังงานของเราแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วที่สำคัญก็คือคุณหมอเนี่ยค่ะเขาจะอธิบายขั้นตอนให้เป็น step เลยว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อที่จะปรับร่างกายของเรา ปรับพลังงานของเราที่มันส่งออกไปอ่ะให้มันได้ดียิ่งขึ้นวันนี้เรามาขอสรุปให้ฟังคร่าวๆนะ คุณหมอเขาก็จะอธิบายโดยการตั้งคำถามว่าแล้วทำไมเราถึงไม่ได้ไปไกลได้มากกว่านี้ ไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าเรามีแรงต้าน แรงต้านมันก็คืออารมณ์ที่เราสะสมไว้ภายในร่างกายที่มันสะสมมาเป็น สิบยี่สิบ ปี ให้เราลองสังเกตร่างกายตัวเองดูว่าร่างกายของเราอวัยวะส่วนไหนเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้บ้างหรือเปล่า อย่างเช่นคนที่มีอาการไมเกรนขึ้นบ่อยๆ คนที่เป็นไมเกรนอ่ะมันอาจจะบ่งบอกได้ว่าคนนั้นเขามีความคิดหรือการกระทำที่ชอบคิดมากคิดวนๆซ้ำๆ หรือคนที่ชอบปวดหลังช่วงล่างอะค่ะ lower back อะค่ะ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเขามีแรงกดดัน มีเรื่องบางเรื่องบางอย่างที่มันเป็นแรงเก็บกดกดดันสะสมกันมาอยู่ระยะเวลานาน การที่เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าร่างกายเราก็เหมือนฟองน้ำดูดซับอารมณ์เหล่านั้นมาตลอด อวัยวะต่างๆมันก็เลยส่งผลได้แตกต่างกันไป มันก็เลยกลายเป็นว่าแรงต้านขึ้นมา แล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้แรงต้านเหล่านั้นมันหายไป หมอฟ้าเขาก็ได้ให้แนวทางสามวิธีด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการล้างพลังงานเก่าๆ กลับมา reset ตัวเอง เชื่อไหมว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์ต่างๆที่มันผลัดเปลี่ยนได้ตลอดเวลา หมอฟ้าเขาก็อธิบายว่าเหมือนอย่างที่เราเวลาที่เราขัดใครอ่ะ มันก็มีเซลล์เก่าหลุดออกไป ร่างกายของเราแม้กระทั่งเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์หน้า มันก็มีการผลัดเปลี่ยนตลอดทุกๆ ยี่สิบแปด วัน และสมองก็สามารถปรับโครงสร้างใหม่ได้ตลอดเวลา ดังนั้นการที่เราจะใส่อะไรลงไปเข้าไปในร่างกายเราก็เท่ากับว่าเรากำลังใส่พลังงานนั้นอยู่ แล้ววันนี้เราใส่พลังงานอะไรไปบ้าง พลังงานที่ดีอ่ะมันสามารถเกิดได้ง่ายๆเลย อย่างเช่น การที่เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ เข้าออกลึกๆ อันนี้มันก็เป็นการ reset เซลล์ในร่างกายของเรา หรือแม้แต่กระทั่งการที่เราทานอาหาร การที่เราเลือกทานอาหารดีๆ มีผลต่อร่างกายของเรา นั่นก็เป็นการทำให้เซลล์ภายในร่างกายของเราได้รับพลังงานดีๆ และแม้กระทั่งบางครั้งการที่เราออกกำลังกาย ยืดเส้น ยืดแขน ยืดขา หรือการไปเดินช้าๆ อันนั้นก็เป็นการที่เราอะ reset ร่างกายของเราให้เซลล์ของเราตามข้อต่อต่างๆ ได้รับพลังงานได้รับออกซิเจนที่ดีเช่นเดียวกัน และถ้าลึกลงไปอีกหน่อยก็คือการที่เราให้อภัยตัวเอง หากเราเลือกที่จะให้อภัยตัวเองลืมสิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆ ที่เราเคยทำไม่ดีไว้ มันก็เป็นการล้างจิตใจ ล้างพลังงานในระดับจิตวิญญาณของเรา step ที่สองก็คือการเติมพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ เพราะเวลาที่เราอะล้างของเก่าออกไปแล้ว เราก็ต้องใส่ของใหม่เข้าไป วิธีนี้สามารถทำได้โดยวิธีการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นการเปลี่ยนภาวะให้สมองของเราอยู่ในคลื่นของอัลฟา คลื่นอัลฟามันจะทำให้เราอะสลึมสลือ มันจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังสลึมสลือ อาจจะเป็นในช่วงที่เราหลังตื่นนอนตอนเช้า หรือกำลังจะเข้านอนตอนกลางคืน ซึ่งช่วงนี้เหมาะสำหรับการที่เราจะใส่ความเชื่อใหม่ๆลงไป และการนั่งสมาธิที่จะได้ผลที่ดียิ่งขึ้นน่ะ เราควรนั่งทุกวันเป็นประจำค่ะ อย่างน้อยวันนึงก็ สิบ นาที ถ้าใครยังไม่สะดวกหรือเพิ่งเริ่มต้นก็จะเป็นวันละหนึ่งครั้งก็ได้ จะเป็นตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนก็ได้ ถ้าเราทำอย่างน้อยวันละ สิบ นาทีเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือคุณหมอเขาแนะนำว่าหลังจากที่เรานั่งอ่ะ เราให้เราพูดสิ่งดีๆกับตัวเองเป็นการ self affirmation อย่างเช่นพูดว่าเรามีเราเป็น พูดในโครงสร้างประโยคที่เป็นประโยคปัจจุบันไม่ใช่ประโยคอนาคต จะไม่มีคำว่าจะหรือว่าอยากได้ ให้เราพูดว่าฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนที่มีแต่คนรัก ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ อย่าใส่คำว่าจะหรือว่าอยากเข้าไปนะคะ Step สุดท้ายคุณหมอเรียกว่า habit momentum ก็คือสร้างจนเป็นนิสัยจนเป็นโมเมนตัม อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่เราเป็นน่ะอารมณ์แรงต้านที่มันอยู่กับเราอ่ะมันอยู่กับเรามานานมากเป็น สิบยี่สิบ ปี หรือตั้งแต่เราเกิดเลยด้วยซ้ำดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่อ่ะบางครั้งมันต้องใช้เวลา ให้เราเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆก่อน สิ่งที่เราไม่รู้สึกว่ามันยากลำบากมากเกินไป แค่ทำวันละเล็กละน้อย แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเราเริ่มทำในสิ่งที่มันยากอ่ะเราจะเกิดความรู้สึกเหนื่อยเบื่อท้อและเราก็ไม่อยากจะทำมัน คลิปของคุณหมอทรงคุณค่ามากจริงๆ เพราะทำให้เราเข้าใจได้ว่าวิทยาศาสตร์ร่างกายของเราอ่ะมันสามารถส่งผลต่อโลกภายนอกที่เรากำลังเผชิญได้ และการที่เราใส่พลังงานลงไปอะไรลงไปออกไปอ่ะมันก็สามารถสะท้อนกลับมาในชีวิตประจำวันของเราและโลกอนาคตของเราได้เช่นกัน ดังนั้นวันนี้ให้เราเลือกดีๆ ว่าเราจะเลือกพลังงานแบบไหนลงไปในชีวิตของเราในร่างกายของเรา อย่าลืมนะคะว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตและโลกอนาคตของเพื่อนๆทุกคนแน่นอน คลิปนี้มีประโยชน์มากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องงมงายที่ใครเขาพูดกันว่าการ manifest คืออะไร แต่มันเป็นสิ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นประจักษ์ว่าการ manifest อ่ะมันคือวิทยาศาสตร์ที่มันใช้ได้จริง